อันนี้หอยเรือวะ
หอยโฮหอยปากแดง
โลเท่าไหร่
ตัวนี้โล45
โล45เนาะ มาอันนี้โลนึง มักลำไย มักเทาะเลยทุกคน โอ้ทงใส่5,000 10,000 นี่ทุกคน
หากินยาก
อันนี้มัน ห้างต่อนี่เนาะนี่เนาะ ห้างแตนเนาะ
ต่อ
ต่อ
อุ้ยสดเด็ดเลย
ที่ขึ้นให้ เอาซื้อหอยเรือ1 โลเอ้ยโมเมนหอยหอม
หอยหอม1 โล
1 โลแล้วก็หอยถาก
เดือหอยเดือบ่แม่นหอยถากได
หอยเดือ1 โลหอยหอม1 โล มาเรียนใหม่ขายจะได้สนะ
หอยนี่ใหม่มา5,000ก็เอา
โอ้มา5,000บ่
แม่นเอาโลหนึ่งบ่หอยเดือนี่
เอาแม่นเอาแม่ละโลตัวนี้ก็โลนึงแต่ว่านี่
แม่น
เอ้ทุกคนเอาอะไรหอยหอมมาโลนึง
เออ
ต่อไปเขาจะมีการโซ่แสดงเนาะมายากลนั่นก็คือการ จับงูนี่ทุกคนมาเบิ่ง นี่วิธีการจับข่อยเฮียนมาแล้วเขาว่าจับจังซี่เห็นบ่ อ้าว โอ้ จับยากทุกคน แม่ค้าเพิ่นว่าคันจะได้จับเอาเลยนี่ว่าซั่นเอ้าจับบ่ได้ซั่นนี่
จับตัวใหญ่ๆก็บ่
ได้ตัวเดียว
ไปจับตัวน้อย
โลเท่าไหร่จะได้เขาขายจะนี่
ๆโล60
โอ้
50
ตัดมาอีกทีหนึงกันทีเนี่ยข่อยซื้อแล้วทุกคนนี่ก็คือหอย หอม1 โลแล้วก็หอยถากเฮ้ยหอยยังเกาะ
หัวเดือ
หอยเดือถึงแล้วแหวนโอเคหอยเดือ1 โลหอยถาก1 โลเอ้ยหอยหอม1 โลครับอันนี้รวมๆแล้วก็70,000ทุกคนมาดินใหม่2 หมาก10,000ไปเดินทางต่อ เยอะนะเว้ย
ต่อไปก็จะเป็นการสู้
เอาเพิ่มจำบ่นี่
เป็นจะไดเป็นจะไดบ่สู้ต่อแล้วหนึ่ง
โอ้โอเคผ่านมาได้
เดี๋ยวตอนน้อยอย่าง
พอได้ยินเตอะเลยบ่นึง
พอดีฮักด้วยต่อ
แม่นบ่ มันตำหยังน่ะ
ตำแต่ไหนเด้
ตำเอิกรถนี่หวะ
บ่มันตำสองหลังมันดุมเด้
โอเค ทุกคนผจญภัยนี่ยังด่านสุดท้าย น่าจะมีปัญหาตัวนี้เนาะ โอเคผ่านมาแล้วทุกคนมีแต่ว่า ขึ้นทางเบอร์นี้ก็น่าจะบ่ได้ อันนั้นปานใด